ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจงอีกแล้ว ตายพี่น้องตาย อ่ะ เพราะว่าอะไรอย่างครับพี่น้องวันนี้เราก็มาอยู่กับโรม่าเช่นเคยนะ มากับทุนเท่าเดิมอะไรอะไรก็เหมือนเดิมครับไปเพราะว่าหลายพี่น้องเราจะไปเล่นที่เบ็ด15กันเด้อพี่น้องเด้อมา เบิกกันนะมาดูว่ามันจะปังหรือจะพังหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ฮะ กะ ที่ขนาดพี่น้อง ยังบัทันเศร้าหัดมือนี้อ่ะ <laughs> ป๊าดเถอะ สุดยอดเลยท่านผู้ชมเอ้ยกับอากาศที่เปลี่ยนแปลง เอา ได้ free game ทั้งนั้นนะ โอ้โหโคตรเอาว่ะเพิ่งมาก็ได้ free game ละ เฮ้ยถือว่าลางดีว่ะ วันนี้ถือว่าลางพี่เขาดีนะ ถือว่าลางดีอยู่เนี่ย นะ เอา อย่างเนี้ย ให้เขาไปอย่างใน35 บาทเพื่ออะไรเนี่ยเชี่ย สักทีเนาะนะ อะไรของมันวะ เนี่ยแล้วมาหน่วงอีก เพิ่งเข้าไปหาเลยวะออกมาเลยโอ้โหยังไม่ทันได้หาเลยเนี่ย มาลุ้นกันวันนี้เราจะได้โบนัสหรือเปล่านะท่านผู้ชมจะได้ฟันสิงโตหรือไม่ ก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมมาพบกันเจอกับยาจกของเราได้นะ คือก็ละพี่น้องเลย กาย ก็จะพูดน้อยนิดนึงนะ เฮ้ยก็ เจ็บคอท่านผู้ชมเพิ่งทานยาไปเมื่อกี้ก็จะรู้สึกง่วงนอนนิดนึงนะ แต่ก็ยังได้อยู่นะท่านผู้ชม เป็นท่านผู้ชมแล้วไม่มีปัญหา ดูว่าจะเป็นจะตายแค่ไหนก็ยังมาทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย เอา มาแล้วโอ้โหอีกครั้งเดียว โอ้โหโบนัสมันมาทั้งละสองละสองวะเหี้ยไม่มาสักที ต้องเข้าแล้วปะเว้ย เล่นโลมาต้องใจเย็นนะท่านผู้ชม ผมจะบอกอีกสูตรหนึ่งสำหรับโลมานะ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คนตีนนะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่นะผมว่ามันไม่มีสูตรที่ตายตัวที่เหมือนที่ผมว่าแหละก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแต่ผมนี่จะ คล้ายๆกับปรับเบ็ดตามอารมณ์เช่นเคยนะท่านผู้ชมนะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักกันเลยทีเดียวแหละ ผมจะลองผมไปทั่วแหละท่านผู้ชม อันไหนดีผมก็บอกต่อไหนไม่ดีผมก็ไม่แนะนำไม่ทำตามนะท่านผู้ชมนะอ้าว โปเซ่เข้าไปดีดอเนี่ย100นะแต่ว่าได้อยู่ เปิบ แต่ถ้าเล่นโลมานี่ต้องใจเย็นนะบางทีมันอาจจะ แตกช้านะท่านผู้ชม มันไม่ใช่แบบว่าอะไรวะพอมันเข้ามันจะเข้าปุ๊บปั๊บแต่โลมามันจะแบบ มาก็บึ๊บครั้งเดียวนะ แต่ถ้าไม่มาเราก็ต้องค่อยๆรอไปเรื่อยๆ ถ้าไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องรอมันนะ <laughs> ส่วนมาก ผมว่าส่วนมากไม่ค่อยไหวหรอกเพราะว่า มันเป็นเกมระยะยาวไอ้เกมไม่หาเนี่ย ต้องใช้เวลา กว่าจะมาเนี่ยพอมาก็ปุ๊บเดียวก็จบอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าโลมานี้ถ้ามาแล้วนะ ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าเขามาแล้วเราได้สมควรที่จะพอก็พอนะ แต่ถ้าไปต่อเนี่ย มีสิทธิ์โดนแดกหมดนะจริงสำหรับโรมาเลยเทียว หรือจะเป็นบางครั้งที่เขาแบบแตกรัวๆลึบๆๆๆๆแล้วเราไม่พอก็หมดเหมือนเช่นกันนะท่านผู้ชม เราก็ต้องพอคือเก่าแล้วพี่น้อง มาเราก็ไปต่อกันที่ในเกมดีกว่า ปากขยับมือห้ามหยุดนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไปเรื่อยๆฮะไม่มีอะไรเลยฮะตอนนี้ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลยนะพี่น้อง เห็นบ่โอ้โห โบนัสก็ไม่มาวะ เฮ้ย อ้าวได้อยู่ เหลือ92แล้ว เอาได้อยู่ องุ่น โอ้โหอย่างวะ นนองุ่นไม่มาเฉยเลย และเน็ตก็ไปทางเขาแล้วปะเนี่ย โอ้ย นี่แหละพี่น้องโลมาช่วงนี้มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นปัญหากับเน็ตมาก ถ้าเน็ตไม่ดีไม่สามารถเล่นได้นะเพราะว่า มันจะช้ามากมันจะหงุดหงิดมันไม่น่าเล่น อันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็คิดถึงแล้วก็เลยแวะมาเห็นผ่านตา ตอนนั้นโมโหมันอยู่มันโมโหมันแดกกูยับเลยกูเลยไม่เข้ามาสักที อาการก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็โอ้ย เอาโป๊ะเข้าไป โอ้ไอหาอะไรเด้งขึ้นแม่งแหลกทั้งเครื่องเลยชิบหาย <laughs> เอา ก็นานแล้วยังไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นเลยท่านผู้ชมมีแต่จะสู้ขิดไปข้างหน้าโอ้โหกูแล้วก็จะตายอยู่แล้วไอ้เชี่ย ดูนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนเนี้ย จากหลักร้อยเหลือหลักสิบแล้วตอนนี้โอ้โหพี่น้องเลย เอายังมาอยู่ฮะ สามเข้าไปแล้ว เอาไม่ไปต่อ ปึ๊บโอ้ยยังมา ยังมา ต่ออะไรให้แบบโอ้ยต่อสิงโตเฮ้ยได้อยู่ เอ้ยต่องุ่นเรียบร้อยฮะ แน่จริงต่อไปอีก อ้าวยังต่อไปอีกฮะอ้าว5 ครั้งแล้วพี่น้องอีก เฮ้ย10 ครั้งได้ไหมอ้าว10 ครั้งได้เอาดิ ไอ้เย็ดแหม่ม เย็ดแหม่ม10 ครั้งแล้วพี่ท่านผู้ชม20 ครั้งเรียบร้อยแล้วอุ้ย motherfucker โอ้ยได้20 ครั้งท่านผู้ชมเต็มเลยโอ้โหเรียบร้อยฮะ เฮ้ยเอาดิ เอาไอ้เหลืองๆอะไร เอาไปดิ เอา เดี๋ยว90 บาทแต่เราได้20 ครั้งน่าจะมีรุ้นอยู่นะ เฮ้ยไปจังไหนก็มี10 ครั้งนี่ ว่าจังไดว่าจังได หมุนไปแล้วสิเดียวหัวตาใจมา5 บาท ชิบหาย ครั้งที่2 15สวย20 ครั้งก็มีอะไรดีๆแน่แหละ ขอแค่จ่ายทุกไม้ก็คือรอดเลย โป๊ะเข้าไป เอามาเต็มเนี้ย โป๊ะเข้าไป ฮะ105ฮะ แต่ก็ฟรีอยู่มันฟรีเกินเฮ้ยฟรีเยอะเกินละ อย่าฟรีเยอะขนาดนั้น สวยฮะ ถ้าโลมาข้างบนสวยนะเมื่อกี้ เอาหวยวายมาไม่ได้ใช้ชิบหาย อันนี้โอ้ยได้ใช้อยู่ สวยฮะ สวยฮะ เหลือ7 ครั้งแล้ว6 ครั้งแล้วตอนนี้เราก็ได้มาที่235แล้วนะยังถือว่าน้อยนะสำหรับ20 ครั้งเลยทีเดียวเชียวเนี่ยพี่น้อง แต่มันยังน้อยอยู่นะถือว่าน้อยอยู่เนี่ย เฮ้ยอีก6 ครั้งขอปังๆดิ ทีเดียวจอดเลยพี่น้อง ทีเดียวจอดเลย โอ้โห ว่าวายข้างบนไม่ได้ใช้ว่ะ นั่นไง ไม่โดนแต่ซื้อหวยไอ้เหี้ย วันนี้ก็โดนหวยแดกอีกแล้วโอ้โหอะไรนักหนาว่ากับหวยออกหาอะไรก็ไม่รู้ หรือกูซื้อไม่โดนเองวะ โอ้ย ก็เหลือ1 ครั้งสุดท้ายแล้วนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยฮะโอ้ย กับ free spin 20 ครั้งเราก็ได้มาแค่300 บาทท่านผู้ชมโอ้ยอีหยังวะ ลองเพิ่มเหรียญบอสท่านผู้ชม แล้วผมก็จะใช้ตัวช่วยหมุนนะ มา สักครั้ง เอ้ย30 ครั้งเอ้ย30 ครั้งก็ต้อง3,000ดิเย็ดขี้ ใช่ แต่10 ครั้งพอ จบ เอ้า ทำไมหมุนครั้งเดียวอ่ะ โอ้หายกูกดผิดช่องไปกดไอ้กลมๆไอ้เหี้ยกูต้องกดสตาร์ทดิ อะไรวะ อะไรของกูเนี่ย มาดู10 ครั้งนี้มันจะเป็นยังไง ลองดูนะเนี่ยอันนี้ก็คือแบบว่า คือไม่มีอะไรทำได้ฮะ เพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมอย่าซีเรียสนะ เพราะตอนนี้ เสียงผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย <coughs> ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมไหม จบคลิปนี้ก็น่าจะกินน้ำมะนาวยาวเลยเลยกินอ่ะ โอ้โหตอนนี้เหลืออีก2 ครั้ง ยังไม่มีอะไรสะกิดทำให้เราดีใจเลยนะ ยังมีแต่ป้องที่ตายไปไหนอย่างเดียวเลยพี่น้องตอนนี้ โอ้โหมึงยังไม่รอดอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเน็ต ครั้งสุดท้ายแล้วเอายังไง เอายังพอมาอยู่อ้าวยังได้อยู่ฮะ เอ้ยเอาดิครับ มา280มาว้าวไม่ได้ไปไหนแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมฮะ เพิ่มเบียดใส่จักบาทสบอมานี้ <laughs> เจอกู ผมนี่มันสายเพิ่มไปอยู่แล้วท่านผู้ชมนะไม่เคยลดสักทีจริงถ้าไม่ตัดถ้าไม่เหลือจะเหลือศูนย์ผมไม่ลดนะ มาดูไป45ดูมันจะรอดหรือเปล่า อันนี้คือแบบไม่แนะนำให้ทำตามแบบยิ่งนักเลยนะท่านผู้ชม แบบ no เลย ก็คือเบ็ดมันล้นแบบมันเกินตัวเกินไปท่านผู้ชมเบ็ดมันเกินตัวเข้าใจปะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูว่ามันเทิง มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย หมุนมาจะชาติหนึ่งแล้วยังไม่เห็นไปไหนเลยเนี่ย ยังอยู่ที่เดิมที่เก่าตรงนี้ วนเวียนไปขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย โอ้เรียบร้อยฮะ มงกุฎ5อันนะเรียบร้อย 1,500 super win มาเลยฮะเรียบร้อยฮะ โอ้โหเลขสวยเลยครับ1777ฮะโอ้โหใครไม่พอก็ไปเล่นเองแต่นะครับผมนะ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิไม่รอดแล้ว ก็ยังปังกลับขึ้นมาได้อยู่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นเกมที่ใช้เวลาระยะยาวนะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะโอ้ยอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำตามเพิ่ม bet ขนาดนี้นะแต่อันนี้มันอาจจะเป็นดวงของผมเองแหละ มันอาจจะว่ามันเป็นไข้เอาไปเถอะอย่างเงี้ย นะ ก็ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ สำหรับท่านใดที่อยากผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอขอบคุณและ สวัสดีครับ